ไม่ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเป็นเงินหลักนะครับในการซื้อขายกันระหว่างประเทศ หลักสำคัญคือสหรัฐอเมริกา พิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน และในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการพิมพ์พันธบัตรมาอย่างมหาศาลมาแจกประชาชน สุดท้ายก็เกิดอัตราเงินเฟ้อสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำสิ่งที่ตามมานะครับก็กลายเป็นการทำสงครามอาวุธขยายสงครามไปเรื่อยๆเพื่อขายอาวุธนั่นเองนี่คือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจนะครับคงเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความขัดแย้งของมหาอำนาจที่ปรากฏว่าเกี่ยวข้องกับพวกเราคนไทย สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ราคาน้ำมันก็ปรับขึ้นทองคำปรากฏว่าลงนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาดิ่งแรงหลังการเจรจาขยาย เพดานหนี้ตอนนี้ก็ปรากฏว่าสะดุด ราคาน้ำมันปรับขึ้นนะครับจากมาตรการตลาดเบนซินตึงตัวส่วน Wall Street ปิดลบหลังการเจรจาขยายหนี้ใน สหรัฐอเมริกายังไม่มีความคืบหน้าขณะที่ทองคำยังแกว่งตัว อยู่ในระดับต่ำกว่า 2,000 ดอลลาร์สหรัฐ เป็นวันที่ 6 ติดต่อกันเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่เครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกา 2 ลำ นะครับโผล่ทะเลบอลติก รัสเซียก็ส่งซู 27 เข้าทำการสกัดกั้น รัสเซียเปิดเผยว่าต้องรุดส่งเครื่องบินขับไล่ซู 27 นะครับเพื่อป้องกันเหตุล่วงละเมิด เขตแดนแห่งรัฐ ของเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์กองทัพอากาศอเมริกัน2ลำที่กำลังบินเหนือทะเลบอลติกนะครับในขณะที่แก้ตัวพลวันฮะนาโต้อ้าง นะครับแค่ฝึกบินใช้ F-16 เฉยๆไม่ได้มีส่วนหนึ่งของความขัดแย้งของยูเครนกับรัสเซีย การช่วยเหลือนักบินยูเครนใช้เครื่องบิน F-16 ของตะวันตกไม่ได้ทำให้สนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งจากคำกล่าวอ้างของเยนสโตนเทิร์นเบิร์กนะครับเลขาธิการนาโต้ ความเคลื่อนไหวที่มีขึ้นในขณะที่พันธมิตรทางทหารแห่งนี้รับปากจะเร่งเตรียมการสำหรับการฝึกฝนนักบินของยูเครนนะครับเทนสโตนเทรนเบิร์กย้ำว่ายูเครนมีสิทธิในการป้องกันตัวเองเราช่วยยูเครน ค้ำยันสิทธิดังกล่าวเขาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบรัสเซลนะครับอย่าทำให้นาโต้หรือพันธมิตรนาโต้เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง นะครับเพราะเขากลัวสงครามโลกในขณะที่มาตรการคว่ำบาตรปรากฏว่านายกรัสเซียคุยโวฮะ เงินเฟ้อของประเทศต่ำสุดนะในส่วนของสหภาพยุโรปเลยทีเดียว อัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกายังคงชะลอตัวถึงเดือนพฤษภาคม คำกล่าวอ้างของนายกรัฐมนตรีมิราอิล มิชูสตินนะครับบอกกับเวทีสัมมนาธุรกิจแห่งหนึ่งในนครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนพร้อมเน้นย้ำว่าตัวเลขดังกล่าวปัจจุบันต่ำกว่า ต่ำสุดในฝั่งของยุโรปเลยทีเดียว ในขณะที่ สื่อจีนฮะ กระสับกระส่ายการบินนะบูชาชาวต่างชาติเหยียดผู้โดยสารพูดอังกฤษไม่ได้ สายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกนอร์เวย์ของฮ่องกง ต้องออกมาขอโทษ <coughs> หลังจากผู้โดยสารรายหนึ่งกล่าวหาพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเลือกปฏิบัติกับคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ซึ่งมันกระตุ้นให้สื่อมวลชนแห่งรัฐของจีนวิพากษ์วิจารณ์การบินนี้ว่าบูชาชาวต่างชาติถ้อยแถลงของคาเธ่ย์แปซิฟิกบอกว่าประสบการณ์ของชาว พวกผู้โดยสารที่เดินทางด้วยเที่ยวบิน CX 897 นะครับจากเมืองเฉิงตูทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ในฮ่องกงได้ก่อความกังวลอย่างกว้างขวาง บอกว่าพวกเขาอยากจะขอโทษด้วยความจริงใจ นะครับในขณะที่โมโหครูยึดมือถือปรากฏว่านักเรียนหญิงนะครับ กายอาณาจุดไฟเผาหอพักปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตถึง19ศพเลยทีเดียว ตำรวจอายกาอาณานะครับบอกเหตุเพลิงไหม้โรงเรียน แห่งหนึ่งในเมืองมาเดียซึ่งทำให้มีคนเสียชีวิต19ศพเป็นฝีมือเด็กหญิงคนหนึ่งที่จุดไฟเผาโรงเรียน เพราะโมโหที่ครูยึดโทรศัพท์มือถือเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวเกิดขึ้นราวเที่ยงคืนนะครับทำให้นักเรียนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่เป็นชนพื้นเมืองนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะครับของอายกานาปฏิเสธที่จะพูดว่าเด็กหญิงคนดังกล่าวเป็นผู้วางเพลิงจริงหรือไม่แต่ส่วนประเด็นสำคัญว่าหอพักแห่งนี้ ไม่ได้ติดตั้งระบบเตือนภัยไฟไหม้ที่ทันสมัยอีกทั้งไม่เคยซ้อมหนีไฟรัฐมนตรีบอกแบบนั้นซึ่งประธานาธิบดีอิรฟาอาลี แห่งกายอาณาได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลในเมืองมาเดียเพื่อพบปะและได้ให้กำลังใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตรวมถึงการประกาศไว้อาลัยนะครับทั่วประเทศเป็นเวลา3วัน ผู้เสียชีวิตน้อยที่สุดจากรายนี้อายุ5 ขวบซึ่งเป็นลูกของผู้ดูแลหอพัก ส่วนที่เหลือเป็นนักเรียนหญิงโดยผู้ตายนะฮะหลายคนเป็นพี่น้องกันและมีฝาแฝดด้วยกันอย่างน้อย1คู่ฮะที่เสียชีวิตด้วย ในขณะที่พ่อค้าปลาหมึกนะฮะย่างจีนถูกหวยนะครับรางวัลใหญ่ดีใจถึงขั้นพังร้านของตัวเองเลยทีเดียว พ่อค้าอาหารทะเลรายหนึ่งในจีนออกอาการดีใจสุดขีดขั้นพังร้านตัวเองหลังจากถูกลอตเตอรี่ได้รางวัลกว่า1ล้านหยวน ขณะที่คลิปนี้ถูกแชร์จนเป็นไวรัลมีชาวเน็ตไปวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานานะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกๆที่เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งหนุ่มก้างโตอาการหนักปรากฏว่ามาพังร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะไม่พอใจเนื่องจากขนมหมด ผิดหวังบางครั้งก็นำมาซึ่งผลลัพธ์ร้ายแรงหนุ่มกล้ามโตรายนี้หัวเสียอย่างมากนะครับหลังจากที่หาซื้อขนมโปรดในเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ได้ เกิดการอาละวาดพังร้านสาขาหนึ่งในไต้หวันสร้างความเสียหายพอสมควร ก่อนสุดท้ายฮะก็จะถูกตำรวจทำการจับกุมไปนะครับในขณะที่ผู้นำเบลุสปรากฏตัวสยบข่าวลืออาการป่วยหนักแถมเย้ยนะฮะกองแช่งยังไม่ตายง่ายๆประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์นะครับรูคาเซนโกนะครับแห่ง เบลารุสนะครับออกมาปรากฏตัวต่อสาธารณชนอีกครั้งท่ามกลางข่าวลือแพร่สะพัดไปว่ากำลังป่วยหนักโดยเจ้าตัวนะฮะยังกล่าวกับบรรดาเจ้าที่ของรัฐว่ายังไม่ตายง่ายๆหรอก นะครับในขณะที่พันธมิตรแน่นปึกจีนต้อนรับ นายกของทางฝั่งรัสเซีย เยือนปักกิ่งลงนามข้อตกลงชุดใหญ่ไม่สนตะวันตกกดดัน นายกรัฐมนตรีมิคาอิลมีชุนสตินนะครับแห่งรัสเซียลงนามข้อตกลงทวิภาคีหลายฉบับร่วมกับจีน ระหว่างเดินทางเยือนปักกิ่งพร้อมย้ำว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนและรัสเซียแน่นแฟ้นยิ่งกว่าที่เคยมีมา อีกหนึ่งการเคลื่อนไหวที่สะท้อนความมุ่งมั่นและกระชับความร่วมมือระหว่างสองมหาอำนาจเพื่อนบ้านโดยไม่สนแรงกดดันของชาติตะวันตกที่พยายามโจมตีความสัมพันธ์ระหว่างจีนและรัสเซียท่ามกลางวิกฤตสงครามในยูเครนนะครับในขณะที่คนขับรถสายอินเดียสติเฟื่อง นะครับพุ่งชนกำแพงกั้นทำเนียบขาวนะครับสารภาพ FBI วางแผนสังหารไบเดนนะฮะโค่นล้มรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าคนขับรถบรรทุกไซวาชิต คันลูดา วัย 19 ปี เชื้อสายอินเดียนะครับจากรัฐ มิสซูรีเกิดเหตุ พุ่งชนกำแพงใกล้ทำเนียบขาวสารภาพกับ FBI ต้องการสังหารประธานาธิบดี ในเชิงปรากฏการณ์ฮะประเด็นที่น่าสนใจ ตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็ยังคงยั่วยุรัสเซียอย่างต่อเนื่อง นะครับการยั่วยุรัสเซียก็มีการส่ง F-35 บินเข้าไปบริเวณพื้นที่ของ รัสเซีย รัสเซียก็มีการส่งซู 27 เข้าทำการสกัดกั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแล้วก็มีความพยายามที่จะ ฝึก ยูเครน นะฮะขับเครื่องบิน F-16 นะฮะซึ่งการฝึกเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อย 8 เดือนขึ้นไป นะครับอย่างไรก็ตามนาโต้หรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ บอกว่าการฝึกนักบินของยูเครนนะฮะเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันตนเองไม่ได้มีเป้าหมายฮะ เพื่อไปทำการโจมตีและไม่ได้เกี่ยวข้องกับนาโต้ไม่ต้องการให้นาโต้เป็นคู่ขัดแย้งกับทางฝั่งของรัสเซียแต่ยูเครนก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวเองในพื้นที่ของตนเองนั่นเอง สถานการณ์จนถึงขนาดนี้คงสะท้อนให้เห็นว่านาโต้นั้นก็เกรงว่าจะเกิดสงครามโลก เกิดขึ้น จากความขัดแย้งของยูเครนซึ่งจนถึงขนาดนี้ยูเครนอยู่ในระหว่างที่พ่ายแพ้ ที่น่าสนใจในเชิงงานสังเคราะห์คืออัตราเงินเฟ้อในรัสเซียยังคงชะลอตัว ในช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมาต่ำสุดในประวัติศาสตร์ นะครับจนถึงเดือนพฤษภาคมการชะลอตัวอยู่แต่ระดับ 2.3% เมื่อเทียบกับรายปี มันคือตัวเลขต่ำที่สุดของบรรดาประเทศยุโรปทั้งหมด ก็มีการเปิดเผยตัวเลขยังคงปรับลดอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ดิ่งลงสู่ระดับ 3.51 ในเดือนมีนาคมจากระดับ 10.99% ในเดือนกุมภาพันธ์และปัจจุบันยังอยู่ในระดับต่ำกว่าเป้าหมายของรัฐบาลที่วางไว้ ถึง 5% ฮะซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะสหภาพยุโรปทำการคว่ำบาตรรัสเซียแต่ยิ่งคว่ำบาตรเท่าไหร่ ประเทศที่รับผลกระทบกลับกลายเป็นสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนั่นเอง อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องราคาน้ำมันแพงขึ้น สิ่งที่ตามมานะแก๊สก็แพงขึ้น นะฮะธนาคารต่างๆในสหรัฐอเมริกาเริ่ม ทยอยล้มลงซึ่งนักวิเคราะห์ในสหรัฐอเมริกาก็มีการประเมินว่าธนาคารจะล้มลงถึง 2,400 แห่งจาก 4,800 แห่งนะครับสาเหตุหลักๆเพราะมีการเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาไม่ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเป็นเงินหลักนะครับในการซื้อขายกันระหว่างประเทศ หลักสำคัญคือสหรัฐอเมริกา พิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกันและในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการพิมพ์พันธบัตรมาอย่างมหาศาลมาแจกประชาชนสุดท้ายก็เกิดอัตราเงินเฟ้อสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำสิ่งที่ตามมา นะครับก็กลายเป็นการทำสงครามอาวุธขยายสงครามไปเรื่อยๆเพื่อขายอาวุธนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่ 10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน